Custo พาเที่ยว
สวัสดีครับพบกับเราอีกเช่นเคยช่อง
สวัสดี
Custo 2 Enjoy ผมน้องวัตครับ
ผมมีวกาครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พระธาตุดอยสุเทพนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวตามพวกเราไปกันเลยนะครับ
Let's go.
ตามประวัติแห่งดอยสุเทพนั้นเชื่อกันว่า เดิมภูเขาแห่งนี้เป็นที่อยู่ของฤาษีนามว่า สุเทวะ ซึ่งตรงกับคำว่าสุเทพอันเป็นที่มาของชื่อดอยสูงแห่งนี้ โดยวัดพระธาตุดอยสุเทพนี้สร้างขึ้นเมื่อต้นพุทธศตวรรษที่ 19 ในสมัยพระเจ้ากือนาธรรมิกราช เจ้าหลวงเมืองเชียงใหม่องค์ที่ 6 เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุมาจากเมืองศรีสัชนาลัย ตามตำนานเล่าว่า พระเจ้ากือนาธรรมิกราชทรงแยกพระบรมสารีริกธาตุไว้เป็นสองส่วน โดยอัญเชิญองค์หนึ่งบรรจุไว้ที่พระธาตุวัดสวนดอก ส่วนอีกองค์หนึ่งได้อัญเชิญขึ้นบนหลังช้างมงคลโดยพระเจ้ากือนาธรรมิกราชทรงตั้งจิตอธิษฐานเสี่ยงทายว่าหากช้างเชือกนั้นหยุดตรงที่ใดก็จะให้สร้างพระธาตุขึ้นณที่แห่งนั้น ซึ่งช้างดังกล่าวได้มาหยุดลงตรงยอดดอยสุเทพแห่งนี้ โดยทำทักษิณาวัตร3 รอบก่อนที่จะล้มลงตาย ดังนั้นพระเจ้ากือนาธรรมิกราชจึงทรงรับสั่งให้สร้างพระบรมธาตุอันเป็นที่ประดิษฐาน องค์พระบรมสารีริกธาตุณยอดดอยสุเทพ อยู่คู่ฟ้าคู่ดินเชียงใหม่มานับตั้งแต่นั้น
Wow.
วัดพระธาตุดอยสุเทพตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของเมืองเชียงใหม่ ผู้ที่เดินทางมาสักการะที่วัดแห่งนี้สามารถมองเห็นทิวทัศน์เมืองเชียงใหม่ ได้อย่างชัดเจน นักท่องเที่ยวสามารถเดินขึ้นบันได นาคไป 300 ชั้น เพื่อไปยังวัดหรือใช้บริการรถกระเช้าขึ้นและลงดอยสุเทพได้ ระหว่างเวลา 5:30 น.ถึง 19:30 น.นะครับ หรือระหว่างเวลา ตี 5:30 ถึง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ
ความเชื่อและวิธีการบูชา เชื่อกันว่า หากมาสักการะและอธิษฐานขอพร พระธาตุดอยสุเทพจะมีแต่ความสำเร็จ สมหวังดังปรารถนา แคล้วคลาดผ่านอุปสรรคนานาไปได้ ในการสักการะพระธาตุนั้น ควรเตรียมข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนแล้วเดินเวียนขวา3 รอบ พร้อมกล่าวคำนมัสการพระธาตุโดยตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้สมหวังดังปรารถนา และควรไหว้พระธาตุให้ครบทั้ง4ทิศ ซึ่งให้อานิสงส์ที่ต่างกัน คือทิศเหนือขอให้มีปัญญา ดุจพระจันทร์เพ็ญ ทิศใต้ขอให้ได้เป็นพระภิกษุสงฆ์ได้บวชในบวรพุทธศาสนา ทิศตะวันออกขอให้ได้ขึ้นสวรรค์ ทิศตะวันตกเป็นการเคารพบูชาสูงสุดต่อพระธาตุ สิ่งที่ไม่ควรพลาดเมื่อได้มานมัสการพระธาตุดอยสุเทพแล้ว ควรมากราบอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนา ที่ประดิษฐานอยู่ตรงเชิงดอยสุเทพ เพื่อความเป็นสิริมงคลอีกด้วยนะครับ การเดินทางมาไหว้พระธาตุดอยสุเทพ ผ่านอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ไปตามทางคดเคี้ยวขึ้นเขา ระหว่างทางจะมองเห็นตัวเมืองเชียงใหม่อยู่เบื้องล่าง ระยะทางจากเชิงดอยถึงวัดประมาณ 11 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง วัดพระธาตุดอยสุเทพนี้เป็นปูชนียสถานคู่เมืองเชียงใหม่ นับตั้งแต่โบราณกาลทั้งยังเป็นพระธาตุของท่านที่เกิดปีมะแมด้วยนะครับ ท่านใดที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ แล้วยังไม่ได้ขึ้นไปนมัสการ ถือเสมือนว่ายังมาไม่ถึงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพ สวยงามมากเลย ใช่ไหมครับ ท่านใดที่อยากมาก็มาได้เลยนะครับ และอย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ทีนี้พวกผมสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
วิธีกดติดตามช่องของพวกผมสองคนนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ทำการเปิดแอป YouTube แล้วกดปุ่มที่รูปแว่นขยายเพื่อค้นหาพิมพ์ชื่อ Custo 2 Enjoy ลงไป แล้วกดปุ่มแว่นขยายเพื่อค้นหาอีกครั้ง กดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่ใต้ชื่อของพวกผมนะครับ แล้วจะมีรูปกระดิ่งปรากฏขึ้นมา แล้วเลือกทั้งหมดนะครับ หรือกดติดตามช่องของพวกผมทาง Facebook ก็ได้นะครับ โดยเปิดแอป Facebook แล้วคลิกที่ช่องค้นหา แล้วพิมพ์ Custo 2 Enjoy แล้วกดค้นหา แล้วคลิกที่ชื่อ Custo 2 Enjoy และกดติดตามครับ
เพียงเท่านี้ก็จะสามารถได้รับชมคลิปใหม่ๆ ของพวกผมได้แล้วนะครับ ไปกดติดตามช่อง Custo 2 Enjoy นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมสองคนด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ